บรรยากาศยามแลงยามเย็นทุกท่าน โอ้นะฮะ เราเห็นคนสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่ ไม่รู้เป็นใครยังไงมาจากไหน ส่วนด้านนี้ เจ้าอ้วนกับพี่บู้ก็ไปตามน้องดีใจงัวของเราเอง เจ้าอ้วนขับรถโน่นพี่บู้มากับน้องงัวดีใจ นู่นฮะ <laughs> ลากอะไรกันเขียนอะไรกัน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้นะ เตรียมอะไร มีผู้หญิงผมยาวมา ข้างหน้านี่ดูไกลๆก็รู้นะครับ คุณปุ้ยนะฮะ <laughs> คุณปุ้ยนี่เองนะครับ ข้างหน้า นี่ฮะ เสียงมาแล้ว ส่วนเดี๋ยวนี้เอารถเป็นอะไรอีกล่ะ ติดละติดละ ขับไปส่งพี่ไปเอาตามงัว ตามดีใจงัวน้อยบ้านเรา โอ้ สวัสดีครับ นี่เจ้าอ้วน อันนี้ก็พี่บู เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวทำให้ เอาแต่ล้อออกมาเด้อ เอารถเข็นออกมา เด็กเลี้ยงงัว
Yo what's up man สวัสดีครับ
โอ้โหฮิปฮอปก็มา
บอสขึ้นไปขี่แล้วเร็ว
<laughs> ท้องป่องเลยดีใจ ตอนเช้าท้องแฟบ เย็นๆมาท้องป่องเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ด้านโน้นว่าเขาทำอะไรกันนะครับทุกท่าน ตอนนี้เราจะไปทำการ
ไม่รู้เลยบอกปู่นะ
ทำงานเมื่อกี้ที่บอกไว้กัปตันเป็นคนเฝ้าร้าน ผมกับพี่บูจะไปนะฮะ ส่วนคุณเราจะไปขนของขนสิ่งนี้กันนี่ครับ โอ้โหเบาๆเบาๆโอเค มา เอาไม้เคลียร์ก่อนหอบ อย่าเอามือล้วงเข้าไป เดี๋ยวงูเงี้ยวอยู่ข้างใต้ เอาไม้เคลียร์ เคลียร์ขึ้นมากองไว้ก่อน
หนูเคยมีประสบการณ์ ที่ เขี่ยฟางเจอกองขี้หมาอยู่ข้างในเป็นอะไรที่อันตรายกับงูมาก
อือฮึ เพราะว่า
หมาขี้ใส่โดนฟางผม จักใครเอาฟางผสมไว้ กำทีเดียวเจอขี้เต็มๆเลย
นู่นเพราะว่านู่นเอาตรงที่มันอยู่ติดอยู่ตรงข้างบนนู่นเห็นไหมตรงเป็นแนวนู่นเห็นไหม นั่นแหละ
ประสบปัญหาไม่มีงู
เคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมาแล้วก็หอบ
ทำนี่ หนูเจองูอนาคอนด้าด้วยพ่อ เป็นประสบการณ์ใหม่ของหนู
เอาใส่เต็มคันรถเลย
จริงๆเราหอบเอาก็ได้นะ
หอบได้แต่พ่อกลัวมันอยู่ข้างใต้ไงงูอยู่เงืออะไรอยู่ข้างใต้ไง
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ใครจะไปรู้ล่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนทำอะไรอ่ะ
คันหมดทั้งตัวแล้ว อุ้ย งูยัง
ระวังนะระวังนะ
ไม้มันหนักขี้เกียจเอาไม้เขี่ยขึ้น
อ่ะ
ก็เลยใช้มือเนี่ย เฮ้ย ไม่มี
โอเคมา
โอกาสที่จะเจองู 1.0%
เหยียบเลย
โอ้ย
แต่เอาเต็มรถ
เฮ้ยนี่ไงกองขี้หมาพูดปุ๊บมาปั๊บเลย
ไป
แค่นี้เหรอ ไม่ได้เอาเพิ่มอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก ใส่เพิ่มอีกเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเอาไปตรงไหนกันนะครับ ตอนนี้ขอหอบเพิ่มก่อน <laughs> จะลีลาอะไรลูกพี่ ลีลาเยอะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> นู่นเจ้าอ้วนขายของอยู่ในร้านนู่น <laughs> ลูกค้าไปแล้วนู่น <laughs> ขายดูขายได้ไหมนะ
ขายถูกด้วย
พอแล้วลูกรอบนี้ละพอสุดท้ายละ มาทีนี้ งูไป
เดี๋ยวพ่อ
เข็น
ต้องกระโดดเข้าไป
เดี๋ยวมันโดดคางพ่อนะไอ้นี่กระดกนั้น ไปช่วยพ่อดัน
ฟางตกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะไปไว้ตรงไหนยังไงนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยววาร์ปไปตรงนั้นเลย มาแล้วครับทุกท่าน นี่โอ้ข้างหน้ามีอะไรกองไว้เต็มเลย คนนะ เตรียมพื้นที่กันไว้แล้ว
ทำไมถึงอยากนอนตรงนี้วิวสวยอ่ะ
วิวสวยไงบรรยากาศดี ไปปูตรงนู้น
แม่ต้องทำยังไง เอาสาดปูก่อน
เอาฟางปูก่อนแล้วค่อยเอาสาด
แค่นี้แล้วก็เต็นท์มากลาง
ใช่ ฮะกระจายเลย นี่ครับที่คุณปุ้ย ขนมา นี่มีเต็นท์มีเสื่อมีปลั๊กไฟ สองที่นะ สองเต็นท์นะ กระจายให้มันนิ่มๆเฮ้ย <laughs> แบบนั้นแหละ มันไม่ได้นิ่มใช่ไหม
แข็งโป๊กเลย
นี่ไงคาดอยู่นี่ไง
ไม่หนูกระโดดเลย
นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะเตรียมสถานที่ สำหรับ ตั้งแคมป์ นี่เอานิ่มๆไหมนี่
นุ่มนิ่มมากเลย แขนพลิกเลยเมื่อกี้
กระจายหน่อยกระจาย โอเค เอาเสื่อปูบัดนี้ โน่นเอาเสื่อมาปู นั่นแหละ ติดติด ติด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 
คือน้อยใช่ปะ อ๋อ
แนวกลางอีกอันหนึ่ง เยี่ยม เสียไว้กลางๆหน่อย
กลางแล้ว
ตรงนี้
แล้วก็ต้องเอาสายอีกอันนึงมาต่อไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวทำอีกกองหนึ่งอีกอันนู้นอีกกองหนึ่งเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนให้เรียบร้อยก่อน มาเอาเต็นท์ตรงนั้นมากางดู สีดำ
โอ้ย เต็นท์ที่เอาไว้ค้างแรมสักคน
วางว่ากางไว้ข้างล่างนี่ แกะดู
เต็นท์พี่ปอนเหรอ
อึ๊บไหน คืออะไรแกะดูดิ ครบไหมนี่
เต็นท์น่าจะนอนสัก8 คน
ข้างในมีอะไรบ้าง
เฮ้ย รู้ไง
เอาดิ ตัวไหนเป็นตัวไหนเราก็ไม่เคยกาง
ลมพัดไม่ปลิวเนาะ หนักจะตาย
นั่นคืออะไรนี่ ที่ปูมันบ่ พื้นบ่พื้นนะ
นี่
โอเค เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนนะครับ
เฮ้ย เต็นท์นอนสัก8 คน
เอาไปไว้ตรงนู้นตรงเสือเรามา ครับ อ่ะทีนี้เอาเหล็กมาสอดมาต่อดิว่ามันต้องเป็นแบบไหน
ฉันทำเป็น โอ้ย
เพราะว่าเคยกางเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ประสบการณ์เก่าเลย
ประสบการณ์เก่า
พอรู้ไหมว่าสมัยหนูหนุ่มๆอ่ะ <laughs>
สมัยหนุ่มๆเลยอ่ะ
ใช่หนูกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวสัก80 คนนี่แหละ
โอ้โห
เขากางไม่เป็น
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มโมเหมือนพ่อแล้ว
สมัยหนูหนุ่มๆก็จะมานี่แหละ
ล่ะ สมัยหนุ่มๆ
ปัจจุบันแก่แล้วทำไม่ได้
จริงๆนะพ่อว่าจะโน่นนะให้แม่นะ ไปอยู่ในป่าโน่นนะ
น่าจะดี ไอ้ตันมันก็ตามไปด้วยแหละ
<laughs> ให้ตันนอนกับแม่
ต้องใส่นี่พ่อ
แกะออกในนั้นนะ
ไม่มีเล็บแกะ
ดูบรรยากาศการ กางเต็นท์นะเดี๋ยวกางแล้วยังไงเราก็ว่ากัน โอ้โหเชือก ครบเซต ต่อ นี่ไงมันเป็นท่อนใครท่อนมันอยู่
ใช่
เอาตัวนั้นปัก
หนูทำเป็น
โอเค3 อันแล้วก็
เอาเสียบก่อน และด้านนี้โหลด แม่งอยู่ปะล่ะ นี่นะเนาะ มันไม่ใช่
เทียบจากข้างล่างเลย เอา แบบนั้นเลย
ใช่ ประสบการณ์เก่าพ่อ
นี่เอาพาดไว้ไม่ต้องเสียบ
ประมาณนี้
แกลบเอา ดึงไปลูดไป
ไม่จะได้ต่อ
ก็ลูดไปให้ครบให้ทะลุฝั่งโน้นดิ
เป็นเต็นท์ที่ใหญ่มาลักตักมาก
เดี๋ยวผมจะช่วยบูบูกางเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสำเร็จแล้วจะเป็นแบบไหนเนาะ นะครับไปกางเต็นท์ก่อน
เอ้าก็ต่อหลุดเลย
เพราะว่าจะเพิ่งใส่อ่ะดันมาค่อยๆดันมาลูก จริงๆเราอย่าเพิ่งหนีบก็ได้ลูกเอาออกมาก่อนแล้วเราค่อยหนีบใส่ทีหลัง
อุ้ย
มันจะได้ไม่ต้องรีบเรารีบไปเป็น เนี่ยเราแค่ตั้งหลักแล้วก็แนบเอาไม่ต้องรีบ
สบายมากเลยไม่เหมือนเต็นท์ที่หนูนอน ยากมาก
นี่ดีกว่าใช่ไหม
เต็นท์ที่สามารถนอนได้สัก80 คนนี่แหละ
เอา ไหน
ยังไม่สุดเลยไปอีก
ต่อไป
หนูรู้แล้วต่อสุดหรือเปล่า หนึ่งได้พอมันต้องยืดมา
เอาเหล็กเนี่ยสวมใส่
อย่าเพิ่งตี
เดี๋ยวใส่ของพ่อก่อน
มันยังไปได้ไกลอีกมาก
อันนี้ใช่ไหมสวมใส่อันนี้เหรอ
ไม่
สวมแบบนี้เหรอนี่ไง
มั้งนะ
เอาสวมใส่
ดึงต่อไป
มันจะโค้ง
ใช่มันจะโค้งสะพานลอย
ดึงไป
ที่เฮ็ดได้อยู่บ่ จากประสบการณ์เก่านัก10 ปี จนตอนนี้อายุ14
ครับ
14
ครับ
เอ้ย นี่นะ
นะ มันใส่ตรงไหนล่ะ กลางไหนเดี๋ยวเอาต่ออีกอันนึง
เขาต่อเยอะ
3 อัน
ไม่
สองอันหรือสามอัน สำรองเหรอขาสำรองมันเหรอ
ใช่ เผื่อทำหายกรณีฉุกเฉิน ไม่ถูกเลย มันต้องทางนี้ มันเหมือน บ้านฟาร์มเฮาส์
มันกี่ข้อกี่ข้ออ่ะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่อ่ะมา อยู่ฝั่งนู้น
ยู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 
เดี๋ยวก่อน
จะมีชื่อใหม่แล้วยูยูยู นี่ไงพ่อเอาใส่ตรงสีน้ำเงิน
เข้าเลยเข้าเลย
มันข้างละ8พ่อไปข้างละ 4
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้ตรงกลางอ่ะ ทีนี้ก็หนีบ
นี่แปะแปะ
เดี๋ยวข้อนี้ก่อนก็ได้ครับ
สมัยฉัน สมัยรัตนโกสินทร์ สมัยนั้นก็มีเต็นท์เลยเหมือนกันพ่อรู้ไหม
ดึงไป
เออหนีบนิ้วเฉย
ตัวนี้ดึงลูดลูดลูดไปลูดไป ลูดไปทางบุ
ลูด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 
ตรงกลางนะ
ฮะ
มันติดตรงกลางนะลูดไป
ตรงกลางไหน
ตรงกลางจอมันนะตรงจอมันนะ ลูดไปทางโน้นให้มันดันไปบู มันติด
ติดไหน ติดไหนยัง
อ่ะพับลงพับลง พับลงดิ
ฮะ
พับเลยหนีบเลยแย่ดิ แย่ขาเลย
เย่ขาเดี๋ยวมันยังไม่สุด
เออ
อืม เอาสุดท้าย เออ
ได้ยัง
อีกนิดอีกนิด อ๋อ เอา
โอเคเอามาย้ายมา
เออเต็นท์โคตรใหญ่
ยกมา นี่ไง ยกมาอีก จัดระบบดีๆ ขาบูอยู่ไหน นี่ไง
โอ้กว้างกว้างจัง
ไหน เอ๊ะ
ประตูมีสองบาน เพิ่งรู้เนี่ย
อยู่ใครเขา
มีหน้าต่างเลยด้วย หน้าต่างใหญ่ๆเลย
โอเค
คือ
ที่เหลือเก็บใส่ถุงไว้
แล้วก็เอาเต็นท์หนูมานอนข้างๆเหรอ ว้าวชิป
อ่ะนี่ฮะ เสร็จเรียบร้อย
พ่อไม่ลองใช้นี่
เยี่ยมหน่อย
เยี่ยม
โอ้มืดจังสำหรับเต็นท์ กางไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาอีกหลังหนึ่งมากางนะอันนี้เรากางให้ดูก่อนหนึ่งหลัง นะครับสำหรับการ จะมา ตั้งแคมป์กัน นอกบ้านนะครับกินลมชมวิวรับบรรยากาศ นี่ครับทุกท่าน
พ่อนี่ใส่แบบนี้เหรอ
อยู่ข้างๆบ้านของกระผมนี่เองนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับนี่ไม่ใส่แบบนี้ใช่ไหม
อือฮึ